ค่อยๆลงมานะครับ ค่อยๆเลย เดี๋ยวมารอชมการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ต้นนี้เป็นต้นกระเทยนะครับ แต่ความสูงเยอะแล้วลูกติดปลายยอดนะครับ ก็เลยใช้วิธีนี้เลยนะครับ ให้ดูข้างบนนะครับว่า มะละกอต้นนี้นะครับเขาไม่ได้บอกว่าไม่ติดลูกนะ คือเขาติดลูกแล้วก็ออกดอกนะครับ แต่ปัญหาที่เจอเนี่ย โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดชาวบ้านนะที่ปลูกไว้จะเจอปัญหาแบบนี้ ต้นเนี่ยนะครับ สูงขึ้นมาอย่างเงี้ยไล่ขึ้นมา แล้วไม่ค่อยมีลูกหรอกครับ จะมีแค่เนี้ย แขวนไว้ลูกหนึ่งสองลูกนะครับ แล้วไม่ค่อยดก แล้วก็ไอ้ที่ออกข้างบนเนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มร่วงนะครับ ไม่ค่อยได้กินลูกแล้วสูงสอยไม่ถึง เดี๋ยวผมจะมาแก้ปัญหานี้ให้นะครับ1จะทำให้เขาเตี้ย2และก็จะทำให้เขาดก แล้วก็จะเดินเก็บง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับ ง่ายๆเลย อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ เตรียมไม้ ทำเป็นง่ามไว้นะครับ ห่างจากต้นเนี่ยประมาณเมตรหรือเมตร20อยู่ที่ความสูงของต้นนะครับ อย่าเกินนี้นะฮะประมาณเมตรหนึ่งก็ได้ marker คัตเตอร์ใหม่ๆคมๆนะครับ แล้วก็เชือกฟาง วิธีการเดี๋ยวมา mark จุดก่อน หลังจากนั้นนะนี่ วัดระดับเลยนะครับ ให้เขาได้ระดับกันประมาณนี้นะ ระนาบเดียวกันนะครับ ผมก็จะใช้ marker เนี่ย mark ไว้เลยจึ๊บก็คือนี่ ปั๊บนะครับ ตรงนี้นะ หลังจากที่ผม mark ตรงนี้ไว้แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะ ผมจะ mark จุดที่จะต้องการให้เอาลำต้นเขาออกนะครับ จะเริ่ม จุดที่จะตัดออกนะครับ ช่วงนี้ ขึ้นไป ตรงนี้เนี่ยจะห่างอยู่ประมาณ5 เซน นะครับ ข้างบนเนี่ยให้เยอะหน่อยนะครับ ประมาณคืบหนึ่งก็ได้ วาดไว้ก่อนเลย อยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ นะครับ หลังจากที่กำหนดจุดได้แล้วนะครับ มาเอาเลย คัตเตอร์คมๆตัดเข้าไปเลยครับ คือความกว้างไม่ต้องซีเรียสนะครับ ขอให้เขาเปิดลำต้นออกมาให้ได้ แล้วก็ความยาว ตามที่เราต้องการ อย่างนี้นะครับ ผมจะตัดออกมาแล้ว จึ๊บ ตรงนี้คือเอาออก ไปเลยนะครับ นี่ช่วงนี้ นี่ เดี๋ยวเอาคัตเตอร์แต่งก่อน เอาออกมา ถ้าเราดูแล้วเนี่ย ลำต้นข้างในเขาจะมีโพรงนะครับ เห็นไหมฮะ แต่งก็สวยๆหน่อย นี่นะประมาณนี้หรือจะเอาสูงนี้หน่อยก็ได้นะครับ เปิดอีกหน่อย
ระวัง
โอเคนี่นะ ทีนี้ข้างหลังนะ ตรงนี้นะครับช่วงนี้ ผมจะผ่าตรงนี้นะครับกรีดตรงนี้ กรีดไปแล้วนะนี่ ตรงนี้นะคือกรีดลากยาวมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ แถบนี้ด้วยทั้งหมดคือ3รอยนะครับพอเราเอาเนื้อลำต้นช่วงนี้ออกไปแล้วนะครับเราจะกรีดช่วงนี้ฝั่งนี้รอยฝั่งนี้รอยหนึ่งฝั่งนี้รอยหนึ่งนะครับเราต้องค่อยๆโน้มลำต้นลงมานะครับ ค่อยๆนะอย่าโน้มแรง ค่อยๆโน้มลงมา ให้ดูตรงนี้ สังเกตต้นตรงนี้เขาจะเริ่มแตก นะครับ นี่เขาจะเริ่มแตกถ้าเกิดเรามองอย่างนี้นะ ถ้าเกิดต้นเขายังลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราผ่าตรงนี้ช่วยเพื่อให้เขาแตกมากขึ้นนะครับข้างหลังด้วยคือถ้าเราดึงอย่างนี้ปุ๊บเขาจะหักนะเราต้องให้เขาแตกเพิ่มมากขึ้นคือถ้าเวลาเราดึงลงมานะครับแล้วเขายังฝืนนะฝืนแรงเราคือเขายังแข็งแข็งอยู่นะ เราก็ต้องกรีดลำต้นเขาเพิ่มหลังจากที่เรากรีดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราลองโยกโยกดูถ้าต้นเขายังแข็งแข็งแล้วฝืนอยู่นะครับให้กรีด ตามซ้ำรอยเดิมแต่เพิ่มความสูงขึ้นไปแล้วก็ข้างล่างก็เพิ่มลงไปนิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะครับ มาเลย หลังจากนั้นเราก็จะนำเขาลงมา ค่อยๆลงมา นี่ เห็นไหม เราจะค่อยๆลงมานะ นี่ ฮึบ มามัดไว้ เราทำค้ำยึดไว้แบบนี้นะครับตรงช่วงนี้นะ เห็นไหมฮะ เขาจะแตกลักษณะแบบนี้เลยแต่มันจะไม่มีปัญหาพอเราค้ำเรียบร้อยเรามัดให้แน่นนะครับ ถ้ามีลูกอยู่นะครับเอาออกให้หมดเลยนะอันนี้มีลูกเดียวเอากรรไกรตัดออกเลยนะครับนี่ไม่ต้องแขวนไว้นะครับลูกนี้ไม่เอาแล้วเดี๋ยวเราให้เขาสร้างใหม่นะครับใบที่เขาละดินนะอย่างพวกนี้ตัดออกนะครับนี่ พวกนี้เอาออกไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ให้เหลือประมาณนี้พอนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ หลังจากเราทำแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บ ช่วงโคนตรงนี้นะครับ แล้วก็พรวนดินเขาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเนี่ยผมจะใช้สูตร 25-77 นะครับ ตัวนี้บำรุงนะครับ แล้วก็รดน้ำ3 วันรดน้ำครั้งหนึ่งพอ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่ายอดเขาจะเริ่มตั้งวันไหนนะครับ